ผมผิดไปแล้ว ผมพลาดไปแล้ว ให้อภัยผมเถอะครับ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม และการกระทำที่ไม่น่าให้อภัยนะครับ หน้าที่นี้คุณควรไม่เหมาะนะครับ กลับไปทุบศาลเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แล้วพวกเราจะให้อภัยนะฮะ อายุร้อยกว่าจำอะไรไม่ได้ ทำอะไรก็ผิด เออ <laughs> ขนาดคนแก่บางคน ถามอะไรก็ไม่รู้ ถามอะไรก็ไม่มีคำตอบ ยืนยันว่ายังไงก็จะอยู่ต่อให้ครบเทอม แบบนั้น ก็ยังไม่ผิด ก็ยังรับได้ทุกอย่าง <laughs> โอ้ย พอเถอะครับ